ถึงช่วงเวลา Cover Story ในรายการ Rama Update แล้วครับคุณผู้ชมวันนี้กับอาการปวดหัวที่เราไม่ค่อยจะแยกแยะได้ คือแยกแยะไม่ค่อยออกว่าแบบนี้ปวดหัวแบบไหน แบบนี้ปวดหัวไมเกรนหรือเปล่า อาการไมเกรนนั่นเองกับอาจารย์ปกรณ์อาจารย์ปกรณ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเต๋อครับสวัสดีครับคุณผู้ชมอีกทีหนึ่งครับผม
นี่อาจารย์ เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่า
อืม
สับสนกันเยอะมากเพราะอาการปวดหัวผมเชื่อว่าถ้าสำหรับคุณหมอแล้ว
ครับ
เดินเข้ามาหาคุณหมอบอกว่าปวดหัวกับปวดท้องเนี่ย
อืม
น่าจะเครียดพอๆกัน เพราะว่าปวดหัวครับ ปวดท้องครับมันนำไปหาโรคโอ้โหหลายร้อยโรคมากเลย
ครับผม มโหฬารมหาศาลเลยจริงๆจริงๆแล้วก็มีใครที่ไม่เคยปวดหัวบ้างไหม
ใช่ไหมครับอาจารย์ ไม่น่าจะมีนะครับอาจารย์
นั่นน่ะสิมันต้องปวดหัวทุกคนนะนะฮะ
กลางเดือนก็ปวด
เอ๊ะ
สิ้นเดือนก็ปวด
โอ้อันนี้ปวดอะไร
โตเต่ง กินเรียบ
อ๋อ
<laughs> อันนี้อันนี้ไม่ใช่ปวดหัวไมเกรนคุณผู้ชม
ไม่ใช่ปวดหัวอ๋อ
อันนี้ปวดหัวเพราะว่าโดนอย่างอื่นกินไป
แล้วไปหรือว่าเพราะบอกว่าปวดหัวกลางเดือนปวดเอ่อปวดหัวปลายเดือนบางทีนึกถึงพวก
ประจำเดือนเหรอครับอาจารย์อ๋ออันนั้นสำหรับสาวๆอ้าว
ประจำเดือน หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย นะสาวๆนะแต่จริงๆครับผม
อาจารย์คราวนี้ ถ้าพูดถึงเรื่องอาการปวดไมเกรน
อ่า
โดยมากแล้วคุณหมอจะมีวิธีการแยกแยะอย่างไรกับการปวดหัวทั่วๆไปครับอาจารย์
ครับผม อืม ครับผมปวดหัวนี่ค่อนข้างจะยากนิดนึงตรงที่ว่าอาการปวดหัวจะเป็นอาการที่เรียกว่าเป็น subjective
ครับ
ก็คือเป็นอาการที่ต้องให้ผู้ป่วยบอกเล่าเท่านั้นใช่ไหมครับเหมือนอาการปวดทั่วๆไปเพราะฉะนั้นเนี่ยการตรวจร่างกายบางครั้งไม่เจออะไรเลย
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อที่หนึ่งเมื่อคุณหมอเจอเนี่ยนะครับคุณหมอจะซักประวัติเยอะนิดนึง
ครับ
สำหรับคนที่ปวดหัวมานะครับเช่นอาการปวดหัวรู้ลักษณะเป็นอย่างไร
ครับ
เช่นปวดหัวแบบตุ๊บๆปวดหัวแบบแป๊บๆปวดหัวแบบบีบๆหรือว่ามีอาการปวดหัวแบบ
อืม โอ้ ครับ
คือจี๊ดๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะลักษณะของการปวดเป็นอย่างไรปวดเปรี้ยงเดียวแล้วคลายลง
ครับครับ ครับ ครับ
หรือว่าปวด หนักๆนานๆเป็นต้นอันนี้ก็คือเป็นลักษณะของรูปแบบของการปวด
ครับ ที่มีได้มากมายหลากหลายอาการเหลือเกินซึ่งคุณหมอก็จะมาพูดคุยกันอีกทีคราวนี้ถ้าพูดถึงปวดหัวไมเกรน
ที่คุณหมอ หลากหลายอย่างใช่ ถูกต้อง ครับผม
นิยามของคำว่าปวดหัวไมเกรนนี่
อ่า
มันเป็นอย่างไรครับอาจารย์
จริงๆสำหรับไมเกรนคลาสสิกเลยนะครับก็คือว่าหลายๆคนจะมีประวัติว่านำมาก่อน
ครับ ครับ
ว่าเกิดอาการเรียกว่าออร่านำมาเช่น
ออร่า
ออร่าเลยฮะ
คนนี้เดี๋ยวสักพักจะได้เป็นนักร้องดัง
ไม่ใช่อันนี้เดี๋ยวจะปวดหัว
ครับ
เดี๋ยวสักพักจะปวดหัวนะฮะเช่นว่าก็คือว่าจะมีอาการเห็นแสงวูบวาบมาก่อนนะครับหรือมีอาการได้ยินได้กลิ่นผิดปกติ
ครับครับอาจารย์ ครับ ได้กลิ่นกลิ่นไหม้แล้วนะ
อ่ากลิ่นกลิ่นแปลกๆกลิ่นแปลกๆหรือบางทีก็มีอาการผิดปกติเช่นชาครึ่งซีกเป็นต้นไป
อ๋อ ครับ
นะเพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยเป็นอาการทางสมอง
ครับ
ที่เชื่อมโยงกับอาการปวดหัว
อื
พอหลังจากอาการนี้เกิดขึ้นเนี่ยประมาณ
ม
สิบถึงยี่สิบ นาที
ครับ
อาการปวดศีรษะอย่างรุนแรงจะตามมา
มาละ
อ่า
มีอะไรนะขออีกทีครับอาจารย์ได้กลิ่นแปลกๆตาพร่า
ได้กลิ่นแปลกๆตาพร่ามัวหรือว่าเห็นภาพตามืดไป
ตาพร่ามัว ตามืดไป
ตามืดไปครึ่งซีกหรือมืดทั้งหมดเลยก็ได้
ครับ
แล้วก็มีอาการชาตามร่างกายครึ่งซีกซีกใดซีกหนึ่ง
อาจจะเป็นซีกขวาหรือซ้ายอย่างนี้นะ
ถูกต้องนะฮะหรืออ่อนแรงด้วยซ้ำบางคนเพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยอาการคล้ายกับจะเป็นอัมพฤกษ์เลยนะ
อ๋อ ครับ โอ้
อัมพฤกษ์หรืออัมพาตด้วยซ้ำ
ครับแต่นี่นี่ไม่ใช่ปวดไมเกรนนะคุณผู้ชมสามอาการที่ว่ามาคือเป็นการเตือน
อาการนำเตือนมาเฉยๆ
เตือนมาก่อนว่า
ถูกต้อง
พอเดี๋ยวได้กลิ่นแปลกๆแล้วเอาละหรือว่าตาพร่ามัวหรือว่าตามืดเนี่ยเดี๋ยวเอาละหรืออาการชามาปุ๊บ
ครับผม อ่า ครับผม
อีกสักพักหนึ่งปวดไมเกรนมาแน่นอน
จะเริ่มถูกต้องซึ่งอันจริงๆนะพวกนี้เราไม่รู้ในครั้งแรกหรอก
ครับ
คนที่เป็นปวดหัวไมเกรนเนี่ยเขาจะเป็นซ้ำเป็นแล้วเป็นอีกเป็นแล้วเป็นอีกจนกระทั่งเขากว่าจะ <laughs> จนรู้แล้วเขาจะมาหาคุณหมอเนี่ยเขาจะเริ่มบอกได้แล้วว่าเป็นอย่างนี้จากนั้นเนี่ยก็จะซักประวัติเรื่องของรูปแบบของการปวด
ครับ จนรู้แล้ว ครับอาจารย์ ครับ ครับ
การปวดไมเกรนเนี่ยจะปวดแบบไม่ใช่ ไม่ใช่ thunderclap
ครับ
headache คือไม่ใช่ปวดเปรี้ยงแล้วหยุดเลยไม่ใช่แบบนั้นเขาจะค่อยๆมา
ครับอ๋อ ครับ
มาแล้วอยู่นาน อยู่กับเราแล้วไม่ค่อยไปไหนฟังดูเหมือนแฟนที่เราไม่ค่อยต้องการ
โอ้ ไม่ค่อยต้องการอยากจะสลัดทิ้งออกไปเหมือนสลัดเกียะ
ไม่ไปสักทีเพราะฉะนั้นเนี่ยการปวดหัวไมเกรนนี่จะยาวนานมาก
ครับ ครับ
ปวดสี่ชั่วโมงถึง สามวันเลย
สามวัน
สามวันสามคืนปวดไม่หยุดหย่อนเลย
ครับ โอ้โห
เพราะฉะนั้นเนี่ยอาการปวดหัวไมเกรนเนี่ยจะมีระยะเวลาที่ยาวนานกว่าอาการปวดหัวชนิดอื่นๆแล้วก็จะมีอาการนำมาก่อน
ครับ อย่างที่อาจารย์บอกสามอย่าง
นะครับอย่างที่ว่า และการปวดก็จะปวดแบบ ไม่ให้พักเลยอ่ะปวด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 ยาวนาน
ครับ ยาวเลยอ้าวนี่ก็คืออาการปวดหัวไมเกรนนั่นเองแต่ว่าถ้าพูดถึงตัวโรคเองอาจารย์โรคไมเกรนหรือปวดหัวไมเกรนเนี่ยครับ
ถูกต้อง ครับผม ครับ อ่า
มันคือโรคอะไรแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงล่ะอาจารย์
อืมจริงๆตอนนี้นะครับเราก็เริ่มโทษอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้จะโทษอะไรโทษยีนหมดเลยโทษพันธุกรรมหมดเลยก็คือว่ามีความปกติของการย่อยสลายเคมีบางชนิดที่ผิดปกติไปเส้นสายเพปไทด์บางอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นโรคนี้เหมือนกับถูกสาปมาแล้วว่าคุณจะเป็นอ่ะ
โทษยีนพันธุกรรมครับ ครับครับ อืม คือคุณต้องเป็น
<laughs> คุณคุณอาจจะเป็นคุณอาจจะเป็นเพราะฉะนั้นจะมีประวัติครอบครัวนะหนึ่งมีประวัติครอบครัวสองมีประวัติที่ว่าเออมีมีมีคนในบ้านเป็นแล้วก็ตัวเองเนี่ย
ครับ อืม
เรียกว่าอาจจะมีการผันแปรทางพฤติกรรมของตัวเองทางพันธุกรรมของตัวเองก็ได้
ครับครับ
ทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นไมเกรนได้เพราะฉะนั้นบางทีไม่มีประวัติครอบครัวก็เป็นได้
อ๋อ แล้วปัจจัยอื่นๆล่ะครับอาจารย์ความเครียดที่โดยปกติแล้วก็จะนำมาซึ่งความอาการปวดหัวนะครับรวมไปถึงอาหารการกิน
ครับผม อ่า ครับผม อืม
หรือการใช้ชีวิตที่ผิดปกติไปก็คือนอนพักผ่อนไม่เพียงพอทำงานมากกว่าไม่ออกกำลังกายอย่างนี้แหละครับอาจารย์
อ่า โอ้ ครับผม ก็มีส่วนมากๆเลยจริงๆจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากนี้จากพันธุกรรมที่ผิดปกติแล้วนะครับ
ครับ ครับอาจารย์
คนไข้ที่ต้องมีการกระตุ้นด้วยสาเหตุบางชนิดอย่างที่เต๋อกล่าวมา
โอ้ ครับ
แล้วทำให้เกิดความผิดปกติไปได้ได้แก่ความเครียด
อืม ครับ
นะครับได้แก่การรับประทานอาหารบางอย่าง
อืม
ไม่น่าเชื่อเลยเช่นช็อกโกแลต
อ้าวเขาบอกว่าช็อกโกแลตนี่คือเป็นของหวานแห่งความสุขเวลาที่คนเครียดเครียดมารับประทานช็อกโกแลตก็จะคลายความกังวลคลายความเครียดได้
ใช่ ถูกต้อง เออ ครับผมแต่ว่าพอเป็นไมเกรนแล้วเนี่ยคนไข้บางคนโชคร้าย
ครับ
กินกินช็อกโกแลตที่ไหนปวดหัวทุกที
โอ
เคยได้ยินนะฮะหรือว่าแอลกอฮอล์นี่ก็เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดอาการไมเกรนกำเริบได้
ครับ
ความตึงเครียดการพักผ่อนน้อยนะครับก็มีผลแน่นอน
ครับ
รวมถึงการได้ยาบางชนิดด้วยนะฮะซึ่งก็อันนี้ก็แล้วแต่แพทย์เป็นคนจัดการละ
ครับ อ๋อ
นะฮะเพราะ
ยาเหรอครับ
ยายาบางชนิดกระตุ้นให้เกิดอาการไมเกรนได้
มีมียาจำพวกไหนบ้างครับอาจารย์
ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นยาทางหัวใจหรือยาทางทางยากระตุ้นต่างๆซึ่งไม่ใช่ยาทั่วไปที่เรารับประทานกันอยู่
ครับ ครับ อาจารย์แต่ว่าตัวยากระตุ้นนี่คือหมายความว่าจะกระตุ้นสำหรับคนที่มีอาการไมเกรนอยู่แล้ว หรือว่าไม่เคยมีมาก่อนแต่พอได้รับยาปุ๊บมีไมเกรน
ทำทำให้อาการไม ครับผม อ๋อไม่ฮะไม่จะเป็นคนที่เคย
มีไมเกรนอยู่แล้วอ๋อ
มีไมเกรนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดแจ้งให้คุณหมอทราบคุณหมอก็จะเลี่ยงยาบางชนิด
ครับ
นะครับก็ต้องแจ้งให้คุณหมอทราบด้วย
อ๋อ ครับ
แต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอาการไมเกรนกลุ่มนี้จะเกิดขึ้นจากการที่พอพอมีการกระตุ้นปั๊บสิ่งที่ผิดปกติเลยก็คือหลอดเลือดครับ
อืม อ๋อครับ
เส้นเลือดเนี่ยจะเป็นตัวอธิบายอาการอาอาการปวดของไมเกรน
ครับ
ก็คือจะมีหลอดเลือดแดงที่ผิดปกติไปแล้ว
อืม
อักเสบ
ครับ
แล้วหดตัวทำให้เนื้อสมองบางส่วนหรือ
อืม
เยื่อหุ้มกะโหลกหรือแม้แต่กล้ามเนื้อรอบศีรษะเนี่ยมีเลือดไปเลี้ยงน้อยลง
ครับ ครับ โอ้
ทำให้เกิดอาการตาพร่ามัวที่ว่า
ครับ
ถ้าไปโดนตรง occipital lobe ซึ่งอยู่ด้านหลังพอดีก็จะทำให้เกิดอาการตาพร่ามัว
ครับ
ถ้าหลอดเลือดอักเสบหรือหดตัวดังกล่าวไปอยู่ที่
อืม
temporal lobe ที่อยู่ด้านข้างๆ
ครับ
ของหูเนี่ยก็ทำให้เกิดได้กลิ่นผิดปกติไป
อ๋อ
เป็นต้นอันนี้ก็เป็นตัวอธิบายได้
ครับ
ซึ่งบางคนนะครับเป็นไมเกรนรุนแรงขนาดที่ทำให้เกิดอาการอัมพาตได้เลย
โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าสงสัยว่าตัวเองเป็นไมเกรนก็ควรจะปรึกษาแพทย์
ครับ
คุณหมอก็จะมียา step หนึ่ง step สอง step สามจะให้
อาอาจารย์อย่างงี้ถ้าเราพูดหรือว่าเปรียบเทียบระหว่างโรคที่บอกว่าเส้นเลือดในสมองโป่งหรือว่า
ครับผม อ่า
บวม
ครับผม
มันค่อนข้างใกล้เคียงกับไมเกรนไหมครับหรือว่าอันนั้นคือเป็นอะไรที่ใหญ่กว่านิดหนึ่งแต่ไมเกรนก็อาจจะเป็นลงมาน้อยหนึ่งอย่างงี้หรือเปล่าอาจารย์
ครับผม ไม่ใช่ครับคนละโรคกันเลยคนละโรคกันเลยเพราะว่ากลุ่มโรคที่เป็นหลอดเลือดโป่งพองนั่นน่ะ
คนละเรื่องเลย ครับ ครับๆ
อาการปวดหัวจะถ้าถ้าเกิดมีการแตกหรือตีบ
ครับๆ
แตกมาเนี่ยนะครับส่วนใหญ่คนไข้จะมีอาการอย่างที่คุณหมอบอกแล้วคือ
ครับ
เหมือนฟ้าผ่าเลยปวด
เปรี้ยงเดียวเท่านั้น
เปรี้ยงเดียวแล้วก็วูบเลย
หมดสติไปเลย
ใช่อันนั้นคือเส้นเลือดที่โป่งพอง
ครับๆครับ
อาจจะปวดเตือนอยู่สักพักหนึ่ง
อืม
แล้วก็ระเบิดตู้มอันนี้คือแย่เลย
โอ้ ครับ
เพราะฉะนั้นในกลุ่มอาการปวดก็จะแตกต่างกันตัวโรคก็ต่างกันเลยโดยสิ้นเชิงส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหลอดเลือดโป่งพองจะเกิดขึ้นจากความเสื่อมและความดันโลหิตสูง
ครับ อืม อ๋อ
นะครับแต่ว่าโรคไมเกรนไม่เกี่ยวกับความดันโลหิตสูง
ครับไม่ต้องรอจนถึงอายุเยอะๆก็ได้ก็เป็นได้
และก็ไม่ได้เกี่ยวกับ ใช่ ไมเกรนส่วนใหญ่แล้วจะเริ่มตั้งแต่วัยรุ่น
เหรอครับ
หลายๆคนเนี่ยจะเริ่มมีอาการตั้งแต่วัยรุ่นจนถึงอายุสามสิบ
โอ้
น้อยรายมากที่จะมามีไมเกรนครั้งแรกตอนอายุสัก สี่สิบ ห้าสิบ นี้น้อยมาก
ครับ
ส่วนใหญ่ถ้ามาปวดตอน สี่สิบ ห้าสิบ นี้ต้องนึกถึงโรคอื่นแล้ว
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นนะครับอาการปวดหัวเนี่ย
อืม
นำไปสู่โรคร้ายได้อย่านิ่งนอนใจ
ครับ
สังเกตอาการให้ดีว่าเอ๊ะอาการอย่างนี้ตรงกับเราไหมมีออร่าหรือเปล่า
ครับ อ้อ
ออร่าที่ไม่ใช่ออร่าทางดารานะฮะแต่เป็นออร่าทางการแพทย์เนี่ย
ครับ ก็คือ
ก็ให้ระวังไว้
เป็นสิ่งที่กระตุ้นเตือนว่าอีกสักพักหนึ่ง
ครับผม
ไมเกรนจะมา
จะมาแล้ว
อาจารย์คราวนี้มาพูดถึงเรื่องของการตรวจนอกเหนือจากการสอบประวัติแล้วหรือว่าการพูดคุยกันว่าอาการปวดที่เราบอกว่าปวดหัวมากๆจี๊ดๆมานานหลายชั่วโมงหรือหลายวันเนี่ยนะครับ
ครับผม ครับ ครับผม
รูปแบบเป็นอย่างไรแล้วนอกเหนือจากนั้นอาจารย์ต้องทำอะไรอีกไหมฮะมีการ
ครับ
ทำ ซี ที สแกนหรือว่าเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือยังไงฮะอาจารย์
อ่า จริงๆแล้วคนไข้ไมเกรนเนี่ยมักจะได้รับการวินิจฉัยคือถ้ามันเป็นคลาสสิกไมเกรนคือไมเกรนที่
ครับ
มีอาการนำมาชัดเจนตรวจร่างกายแล้วไม่เจอความผิดปกติของระบบประสาทใดๆเลย
ครับ ครับครับ
อันนี้ไม่ไม่ต้องตรวจต่อก็ได้
โอ้ครับ
แต่ถ้าคุณหมอตรวจแล้วเอ๊ะสงสัยแปลกๆแล้ว
ครับ
อาการปวดนี่ไม่ตรงไปตรงมา
อืม
ปวดแล้วไม่เหมือนปวดไมเกรนหรือมีอาการชักร่วมด้วยต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
คุณหมอก็จะส่งการตรวจเพิ่มเติม
โอ้
ซึ่งการตรวจเพิ่มเติมเนี่ยจะประกอบด้วยการตรวจชนิดที่ไม่โดนรังสีเช่นการตรวจคลื่นสมอง
ครับครับ
นะการตรวจคลื่นสมองการตรวจตามมาด้วยการตรวจ
อืม
พิมพ์เอ็กซเรย์ธรรมดาของศีรษะ
ครับ อืม
หรือตามมาด้วยการตรวจ ซี ที สแกน
ครับ
หรือมากกว่านั้นก็คือการตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ
ครับ
คลื่นแม่เหล็กเพื่อดูเนื้อสมองเลยโดยตรง
โอ้โฮ
ก็เพื่อจะแยกโรคต่างๆออกไปเช่นเนื้องอกโรคติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ อืมแต่ในกรณีที่มีการตรวจเพิ่มเติมแบบนี้คุณผู้ชมนั่นหมายถึงว่าอาการปวดหัวไมเกรนที่เราคิดว่าเป็นไมเกรนแล้วมาปรึกษาแพทย์แพทย์อาจจะวินิจฉัยว่าเอ๊ะมัน
ครับผม มันอาจจะเกินไมเกรนแล้วนะ
อาจจะไม่ใช่ ไมเกรนหรือเปล่าหรืออาจจะมีอะไรเพิ่มขึ้นมา
อ่าหรือเป็น ถูกต้องหรือว่าเป็นไมเกรนแหละแต่ว่าอาการเหมือนมากเลยแต่ว่าให้ยาแล้วไม่เห็นดีขึ้นเลย
ครับ โอ้
อ่าคุณหมอก็ต้องสงสัยแล้วว่าเอ๊ะมันมีอะไรที่เป็นสาเหตุมากกว่านั้นไหม
ครับอืม
นะครับอันนี้ก็ต้อง อ่าแล้วแต่วิจารณญาณของแพทย์ที่เชี่ยวชาญด้านนั้นเป็นคนดูต่อไป
ครับ ครับอ่ะคราวนี้มาถึงเรื่องของการรักษาเลยโดยปกติจากที่เราได้ยินมาอาการปวดหัวไมเกรนคุณผู้ชมโดยมากก็จะบอกว่าเป็นอาการเรื้อรังคือรักษาเท่าไหร่ก็หายไม่ขาดครับคุณผู้ชมรักษาบางคนรักษามาเป็นสิบ
ครับผม อืม
สิบปีก
ครับผ็ม
ยังมีอาการแล้วเมื่อมีอาการปุ๊บช่วงระยะเวลาของการแสดงอาการก็ค่อนข้างยาวอาจารย์
อืม
ถามก่อนว่าก่อนที่เราจะถามว่ารักษายังไงนะฮะ
<clears throat> ครับผม
ไมเกรนรักษาหายขาดไหมครับอาจารย์
รักษาหายได้ต้องพูดว่าหายได้เนื่องจากเราบอกแล้วว่าเป็นโรคทาง genetic
ครับ
โรคทางพันธุกรรมเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งเนี่ยคงจะ เราเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมไม่ได้เนาะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งคนที่ปวดไมเกรนเนี่ยก็มีแต่บรรเทาอาการลง
ครับ ครับ
หรือว่าให้โอกาสที่จะมามีไมเกรน attack
ครับ
คือมีอาการปวดหัวจากไมเกรนเนี่ยน้อยลงมากๆจนถึงไม่มีอาการเลย
อ๋อจากบ่อยๆก็อาจจะน้อยลงหน่อย
ถูกต้องหรือว่า
แต่หายขาดไปเลยเนี่ย
ป้องกันตัวเองไปเลยไม่ถ้าป้องกันตัวเองดีบางคนก็ไม่เป็นเลย
ไม่เป็นเลยเหมือนกัน
ทั้งปีทั้งชาติก็ไม่เป็นเลยก็ถือว่าเกือบเกือบหาย
ครับ อื
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มกลุ่มโรคดังกล่าวนี้นะครับก็
ม
ต้องป้องกันก่อน
ครับอาจารย์
วิธีการป้องกันก็คือตัดปัจจัยเสี่ยงทั้งหมดเลยที่เมื่อกี้เราพูดออกมา
ครับ โอ้
ที่ต่อเต๋อชอบทำทั้งหมดเลยเนี่ยเอาออกไปให้หมดเลยนะฮะ
รับประทานอาหารที่ทำให้เกิดโรค
อ่า ใช
พัก่ผ่อนน้อยไม่ออกกำลังกาย
อื ม ดื่มสุราบ้าง
แอลกอฮอล์แล้วก็อย่างอื่น
แล้วก็อะไร อันนี้ไม่ใช่เต๋อทั้งหมดนะเต๋อเต๋อบางข้อบางบางข้อเท่านั้น
ไม่ใช่อันนี้ผมไม่ ผมไม่เคยทำเลยคุณผู้ชมครับ
นะฮะ
แต่ก็ยังมีอาการอาจารย์
ปวดหัว อันนี้ปวดหัวตอนต้นกับ
<laughs> ต้นต้นเดือนกับปลายเดือน
ต้นเดือนกับปลายเดือน
ครับอ่ะคราวนี้มาถึงวิธีการรักษาครับอาจารย์
อ่ะ รักษาครับผม
ยาที่เราให้อันนี้จะเป็นยารับประทาน หรือว่ายาฉีด
ครับผม
หรือว่ามีวิธีการบำบัดแบบอื่นฮะอาจารย์
จะเป็นยา อ่าส่วนใหญ่แล้วบำบัดด้วยยา
ครับ
ซึ่งโชคดีของกลุ่มไมเกรนเนี่ยก็คือจะมียาหลายตัวมากที่ช่วย
ครับ
เช่นยากลุ่มแรกๆคือยากลุ่มคลายกล้ามเนื้อของหลอดเลือดระบบประสาท
ครับ
ก็คือยากลุ่ม ergot
ครับ
ซึ่งพวกนี้นะครับก็จะได้ยินคาเฟอร์กอตเบนลอยอะไรพวกนี้ต่างๆเนี่ยก็จะเป็นยากลุ่มที่จะคุณหมอจะเป็นคนจ่ายนะ
โอ้ ครับครับ ครับ
อย่าไปซื้อกินเอง
อ๋อ
นะก็จะช่วยในการที่จะทำให้การหดเกร็งของของกล้ามเนื้อหลอดเลือดแดงเนี่ยมันคลายออก
ครับ ดีขึ้น
การอักเสบดีขึ้นอันนี้ก็เป็นการยาโดยยาโดยตรง
ครับอาจารย์ ครับ
ขณะเดียวกันคุณหมอก็จะมียาที่ช่วยผ่อนคลายเพราะว่าคนไข้ไมเกรนส่วนใหญ่เครียด
ครับ ครับ
ก็จะมียาช่วย
นี่ถือว่าเป็นปัจจัยต้นๆเหมือนกัน
ใช่
ที่กระตุ้นให้ไมเกรนเอ่อไมเกรนเกิดขึ้นนะฮะ
นะ
ครับอาจารย์
ซึ่งจริงคนที่ไม่เคยไมเกรนไม่รู้หรอก
ครับ
ว่ามัน หนักหนาสาหัสเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมียาประกอบต่างๆที่ช่วยบรรเทาการปวดศีรษะไม่ว่าจะเป็นยาแก้ปวดอาจจะมีพาราเซตามอลอาจจะมียากลุ่มที่ทำให้ผ่อนคลายเป็นต้น
มันเป็นอย่างไร ครับ ครับ อาจารย์อันนี้ขออนุญาตถามถึงยาที่คุณผู้ชมสามารถไปซื้อรับประทานเองได้ในกรณีที่รู้ว่าตัวเองเป็นไมเกรนอยู่แล้ว
ครับผม
อาจจะไม่ใช่ตระกูลฟอร์กอต
ฮะ
ถ้าเป็นตระกูลเฟนเฟนอย่างนี้
อ๋อเฟนเฟนบรูเฟนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะกลุ่มกลุ่มที่เป็น
อะไรอย่างเงี้ยฮะอาจารย์
เอ็นเซด
เพราะว่าจริงๆก็ถือว่าเป็นกลุ่มยาที่ตัวผมเองใช้อยู่ด้วย
ลดอาการปวดหัวลดอาการปวดต่างๆได้
ครับ ครับอาจารย์
แนะนำว่าในบ้านเรานะครับคงคงไว้ที่พาราเซตามอลกับกับแอสไพรินดีกว่า
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วกลุ่มกลุ่ม เอ็นเซด ที่ว่าเนี่ยกลุ่มปวดกล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยก็ไม่แนะนำเพราะบางคนเนี่ยก็อาจจะมีโรค
ครับครับ อืม
ซ่อนอยู่ภายในร่างกาย
อ๋อ
เช่นโรคไตอย่างเงี้ยถ้าประทานยากลุ่มนี้นานๆก็ไม่ดี
ครับ อ๋อ
เพราะฉะนั้นกลุ่มยาที่ซื้อได้ตามร้านหรือไปเทียบเคียงซื้อได้เนี่ย
ครับ ครับ
น่าจะเป็นกลุ่มยาแก้ปวดที่มีปัญหาน้อยๆ
ครับ
เช่นพาราเซตามอลนี่ปลอดภัย
ดีกว่า
นะครับหรือว่ากลุ่มแอสไพรินนะฮะในคนที่ไม่มีโรคไตไม่มีโรคตับนะฮะอันนี้ก็จะสามารถใช้ได้อย่างปลอดภัย
ครับ ครับ อ๋อ แต่ว่าสำหรับคุณผู้ชมที่รู้สึกว่า
นะ
โอ้โห กินพาราเซตามอลแล้วหรือว่าแอสไพรินแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่ามันช่วยไม่ได้
ครับผม ไม่ดีขึ้นอาทิตย์หนึ่งไม่ดีขึ้น
ก็มาปรึกษาแพทย์เพื่อรับยาที่แรงขึ้น
ครับผม
แต่ว่าต้องได้รับการสั่งยาจากแพทย์ดีกว่า
ฮะ ถูกต้อง
ใช่ไหมครับอาจารย์
แล้วก็ถ้าเกิดคุณหมอวินิจฉัยแล้วและแค่จะไปซื้อยาต่อเนื่องจากที่หมอจ่ายอันนี้สามารถทำได้
ครับ ครับ ครับ
โดยในบ้านเรานะฮะอนาคตคงจะต้องมีใบสั่งยาจากแพทย์ไปด้วยเสมอ
โอ้
นะครับ
นะครับอ่ะคุณผู้ชม นี่คือเรื่องราวของอาการปวดหัวไมเกรนที่วันนี้เราพูดคุยกันนะครับสัญญาณเตือนอย่างที่อาจารย์บอกถ้ารู้ว่าเกิน
ใช่ ครับผม
สาม วันขึ้นไป ใช่ไหมฮะ
อืม
เอ๊ะสามชั่วโมงไหมอาจารย์
ถ้ามีอาการปวดยาวนานสี่สี่ชั่วโมงขึ้นไปถึงสามวันเลย
สี่ชั่วโมงถึงสามวัน ถึง สาม วัน
น่ากลัวมาก
แบบนี้ปรึกษาแพทย์ดีกว่านะครับคุณผู้ชมพาราเซตามอลไม่น่าจะเอาอยู่แล้ว
ครับผมอ่า ไม่น่าจะอยู่ครับผม
นะครับ ในช่วง Cover Story วันนี้กับอาการปวดหัวไมเกรนเราก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ปกรณ์เจียระคงมั่นด้วยนะครับอาจารย์ขอบคุณครับ
ยินดีครับ
เดี๋ยวอาจารย์อยู่พบหมอรามาถอดเสื้อกาวน์ด้วยไหมครับอาจารย์
แน่นอนเลยครับแหม
นี่อย่าลืมนะครับคุณผู้ชม หนึ่ง ชั่วโมงตอบคำถามทุกๆโรคเลยนะครับแต่ว่าตอน
ใช่